ยักษ์ใหญ่เชเก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเรา ก็นี่นะคะ ต้องปรับต้องกวาดตรงนี้นะคะเพราะเดี๋ยวเมื่อกี้โอ๊ยดูดูไปถึงนู่นเราไม่กล้าไปใกล้นะเพราะว่า เหมือนช้างเลยพี่ครับเราออกกวาดไปดันเข้าไป ค่อยๆตรงนี้ เพราะว่าเนี่ยนะคะเราต้องรื้อหัวไม้มาแล้วก็จะกวาดไปกองข้างๆหมดเลยทั้งหมดเลยนะคะทั้งแถบเลยจริงๆที่ตรงนี้ยี่สิบไร่เนี่ยต้องกวาดให้หมดเลยทั้งหมดทั้งข้างๆข้างๆทั้งหมดเลย ออกไว้ให้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับปรับที่ไปในตัวนั่นแหละค่ะ ในความที่ นี่นะคะ ตัวอย่าง พี่ก็ทำแบบ เดี๋ยว อันนี้ปรับข้างๆนี่ก่อนนะคะไข่โอ้ตัวนี้ทำไมเขาไม่อะไรได้สักทีนะ อันตราย โอ้ยเราก็ไปไกลไม่ได้ เข้าป่าอย่าพูดถึงเสือ เข้าโลกอย่าพูดถึงไอตัวไม่มีขา เพราะว่าตรงนี้นะคะเจอประจำตัวแบบตัวไม่มีขานะ น่ากลัวมาก มันเป็น ไอ ไม่พูดดีกว่าพอแล้วค่ะตอนนี้ตอนนี้คือพี่ครับก็กำลัง กวาด ต้องกวาดก่อนนะคะมันมีไม้เยอะไม้ผุเยอะแล้วก็ปรับที่ไปในตัวไปด้วยเลยเดี๋ยวก็จะค่อยลงจานอีกทีนึงนะคะ อันนี้ อันนี้เอาข้างขุมก่อนไอ้ข้างข้างขอบไม่ใช่ข้างขุม กลิ่นไม้เน่าเนาะ เหม็นเลย นี่นะต้องกวาดใช้เวลานิดนึงนะคะการกวาด อันนี้กองไม้เดี๋ยวเต็มเลยแล้วก็อันนี้เดี๋ยวต้องลุนช่วยลุน เพื่อนขับเหนื่อยหน่อยค่ะวันนี้เริ่มงานใหม่ วันแรก คนงานใหม่หม้อใหม่ โอ้ยชอบใจ ชอบใจปอกพวงมาลัยกำมะหยี่กันจัง สีชมพู ต้องปรับให้หมดเลยค่ะกวาดให้หมดเลย นี่นะคะแล้วเดี๋ยว เราก็จะรื้อต้องพยายามทำให้หมด บ้าพลังกันค่ะวันนี้ แล้วดินวันนี้นะคะ เละมากๆ ดินมันยังชื้น มันเป็นดินเหนียวปนทรายค่ะ ช่วงข้างบนนี่จะเป็นทราย ข้างล่างนี่จะเหนียว แล้วก็ว่าดินดีหน่อย ก็คือ ดิน ก็จะ พลิก อ้าย ข้างหลังมันเป็นที่ลาดลงไปเนี่ย <laughs> ตากล้องว่าเสียว แต่คนขับเขารู้อะค่ะ หวาดเสียวไปเอง แกก็อยากจะไล่ไปหมดกว้างๆ พี่คนขับบอกระวังฝน ฝนจะมาแกดูฟ้า แกกลัวไงเพราะแกจะไม่ได้ทำงาน น่ากลัวอยู่อะถ้าเกิดฟ้าเคลื่อมนะ เรายืนมุมไหนได้คะเนี่ย ตรงไหนก็ยืนไม่ได้มองไม่เห็นเลยนะคะ ข้างหน้า เดี๋ยวทนทนนิดนึงนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ฟังเสียงไปด้วยกัน อ้าว อะไร ดินย่างเละ เนี่ย ก็ขึ้นมาเลย ยังไงก็ต้องปรับให้มันแบบไอ้นี่นั่นที่สุดอะค่ะเพราะเดี๋ยวเรา จะได้ลงจานได้สวยงามนะคะ อันนี้เป็นร่องรอยของไถอยู่นะคะไถไว้แล้วไม่ทำอะไรเลย เข้าใจค่ะเข้าใจ คนยังตังนะคะ เดี๋ยวนี่อันนู้นคือพี่เขาถามแกกระจายกองไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ จะไล่ไปเรื่อยๆไล่จากที่ โอ้ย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 ลื่น เนี่ยนะคะ ที่เขากระจายไว้แล้วจะไว้ไว้ข้างแดน โอ้ยเชือกก็ยัง ขยะมันมีขยะเลยนะ เนี่ยค่ะพวกหัวไม้ตอไม้ก็จะไล่พวกนี้ไป วันนี้ก็คือหมายถึงว่าเราน่าจะต้องกวาดก่อนละเพราะเดี๋ยว ลงจานอีกทีนึง ยังไงมันก็คือปรับที่ก่อนนะคะที่ทั้งหมดก็ยี่สิบไร่ค่ะแปลงนี้ โอเคค่ะโอ้ยแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ไปไว้ตรงนั้นก่อน โอ้โหโหไม้ ลากไปแล้วเรานะลืมรอตรงนู้นก็ไม่ได้ไม่มีที่ยืน นะคะเดี๋ยวเหลือพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์สวัสดีค่ะ